สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนนะครับผมในการเลือก pattern การตีคอร์ดให้เหมาะกับเพลงแบบนี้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 นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเพลงมันก็มีในหลาย ๆ สไตล์นะครับผมผมจะมาแนะนำเรื่องของแนวคิดในการที่จะเลือกวิธีการตีคอร์ดนะแล้วก็ให้คุณลองนำไปใช้ดู ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีจังหวะแบบทั่วไป สี่ สี่ และจังหวะ หก แปด เนี่ยในแต่ละเพลงเนี่ยเวลาคุณฟังเนี่ยให้ฟังที่จังหวะก่อน ฟังที่อารมณ์ของเพลงก่อนนะครับ มาเพลงแรกนะที่ผมเลือกมาก็เป็นเพลงฝนตกไหมนะครับผมของ Three Man Down นะครับ เพลงนี้ก็คือเราจะมาคุยกันที่ท่อนร้องเลยละกัน จริง ๆ แล้วเพลงเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ทับซ้อนเลยครับผมมันเป็นการตีคอร์ดแบบ หนึ่ง ห้องเต็มธรรมดานะครับ เราลองเอาตีคอร์ดธรรมดามาลองเล่นดูก่อน
ฝนตกอีกแล้ว
ลงลง
ว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต
ไป ถ้าเกิดการตีคอร์ดธรรมดาเนี่ยมันเข้ากับเพลงอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสคุณเล่นได้เลยนะ อย่างเพลงเนี่ยผมให้ไอเดียนิดนึงแล้วกัน ไอเดียการส่งท่อนฮุกนะครับให้ให้นักร้องหรือตัวคุณเนี่ยมีท่อนที่ peak แล้วท่อนร้องธรรมดาเนี่ยเราไม่ต้องดีดแรงนะครับอ่าผมจะเล่นเท่านั้นนะคำว่าเท่านั้นที่มีคอร์ด E เพื่อส่งไปท่อนฮุกเลย
นั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
นี่ส่งงี้ หรือ
เธอ เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นสบายดีไหม
นะถ้าเจอคอร์ดเพลงประเภทนี้ไม่ต้องไปซีเรียสดีดธรรมดาได้เลยนะครับ ลองลุยดู โอเค มาเพลงต่อไป เพลงนี้เรียกได้ว่าอ่ามันเป็นคอร์ดแบบครึ่งห้อง ถ้าเธอต้องเลือกนะครับ
เขา และฉันจะเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเลือกฉันเลย
ครึ่งห้องยังไงนะครับผม ถ้าเจอเพลงเนี้ยทำไมถึงดูว่าเป็นครึ่งห้องนะครับผม ผมลองดีด A minor เต็มห้อง
ถ้าเธอต้องเลือกดูว่าเขา และฉัน
จริงๆมันต้องเป็น D ชั้นต้องเป็น D นะครับ เราเลยลดเหลือให้เล่นครึ่งห้องครับ ครึ่งห้องที่ผมเคยสอนคือลง ลง ลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด นี่คือการดีดครึ่งห้อง
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา ลงลงขึ้นลงเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเลือกฉันเลย
นะ คือถ้าเจอเพลงที่แบบ เอ้ย เราตีคอร์ดเต็มแล้ว อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำไมมันบทคำว่าฉันเนี่ยมันยังเป็นตัว D แล้ว ลองเปลี่ยนเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องดูนะครับ
เขา และฉัน ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลง
โอเค คราวนี้มาเพลงที่เป็นจังหวะธรรมดาเหมือนเดิม สี่สี่เหมือนเดิม แต่ในเพลงเขามีสัดส่วนจังหวะที่น่าสนใจนะครับผม สัดส่วนที่น่าสนใจแล้วถ้าเราเล่นตามสัดส่วนเขาได้เนี่ย ก็จะ อ่า เรียกว่าไง เฟี้ยวแผลเป็นอะตอมนะครับผม มาที่ท่อนร้องท่อนแรกเลย เพลงนี้ให้เราดูก่อนครับ ถ้าเกิดเราดีดธรรมดาเราก็สามารถเล่นเพลงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
กาลครั้งหนึ่ง ซึ่งเธออาจลืมไปแล้วว่าลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง รักเคยผูกพันกับใคร ใครสักคน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปก็ทำให้เธอลืมเขา
นะเพลงนี้มันมีดีไซน์นะครับผม ดีไซน์ที่น่าสนใจ เวลาเราเจอเพลงประเภทเนี่ย ลองไปฟังดีๆนะครับผม ท่อนแรกมันจะมีจังหวะของกลองกระเดื่องนิดนึง
กาลครั้งหนึ่ง ซึ่งเธออาจลืมไปแล้วว่าในครั้งหนึ่ง เคยรักเคยผูกพัน
เห็นไหมมันมีชึบชึบนะชึบชึบถ้าไปฟังในเพลงจริงมันมีชึบชึบตรงนี้เราเล่นยังไง ถ้าสมมติเราไปเจอแล้วเราอยากเล่นตามเพลงให้ได้เงี้ย บางคนอ่ะลองเล่นแล้วเขากลับมาไม่ได้
ละครั้งหนึ่ง
ซึ่งเธอลืมไปแล้วอ้อผมแนะนำให้เล่นแค่สัดส่วนนั้นนะครับชึบชึบแล้วปล่อยสายทิ้งไว้ แล้วก็ร้องแล้วก็กลับมาที่คอร์ดต่อไปเลยนะ
กาลครั้งหนึ่ง ซึ่งเธออาจลืมไปแล้วว่าในครั้งหนึ่ง เคยรักเคยผูกพัน
คนที่สามารถทำได้เพิ่มเนี่ยให้เพิ่มการ picking เข้ามานะครับ โดยสัดส่วนโดยทั่วไปละที่ผมเล่นณปัจจุบันด้วยเนี่ยถ้าเจอแบบจังหวะกลองที่มันสวนขึ้นมาแบบเอ้ยมีแบบจังหวะสัดส่วนเท่ๆเข้ามาเนี่ยผมจะไม่ฝืนกะตีคอร์ดเลยผมจะเล่นสัดส่วนนั้นแล้วก็เกาตาม
กาลครั้งหนึ่ง ซึ่งเธออาจลืมไปแล้วว่าในครั้งหนึ่ง เคยรักเคยผูกพัน
ดีดสองทีปึ๊บปึ๊บแล้วเกาไอ้เกา picking ที่ดีดเนี่ยเส้นไหนก็ได้นะครับไอ้สามเส้นล่างจึ๊บชึบจะดีดแบบชึบชึบแล้วก็ดีดเปล่าๆอย่างนี้ทีนึงก็ได้เงี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับไอ้ตรงที่เราแบบชึบชึบตรงเนี้ยครับผมคอร์ดที่เราจับ A sus โฟร์ เนี่ยครับผมมองเป็น A ก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ A ก็ได้ตรงกระเดื่องเนี่ยตึบตึบตะเกียบผมดีดปล่อยหน้าเสียงขอบจะหายไปนะมันจะมีสัดส่วนกดปล่อยกดนะกดแล้วเราปล่อยออกเลยมีแค่ทีที่สองเนี่ยที่เรากดค้างเข้าไป
เออ
กึบเดอ นะกึบเดอถ้าเราไม่ปล่อยมันจะเป็น มันจะธรรมดาเห็นไหม
กาลครั้งหนึ่ง
ในบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ตีคอร์ดเสมอไปผมจะดู feel เพลงก่อนนะฮะเพราะบางทีเนี่ยคุณไปคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ ลองดีดทีเดียวมันก็ได้
กาลครั้งหนึ่ง
เธออาจลืมไปแล้ว อีกท่อนหนึ่งน่าสนใจกับ
ใคร ใครสักคน
ถ้าในเพลงจริงๆมันเป็นแบบนี้
ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปอาจจะทำให้เธอลืมเขา
เนี่ย คือมันมีท่อน
แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไป
ถ้าเจออย่างเงี้ยจะเล่นยังไง ถามถ้าแบบปกติเล่นแบบปกติได้
แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปอาจจะทำให้เธอลืมเขา
ก็ได้แต่ถ้าอยากเท่หน่อยก็คือเล่นตามสัดส่วนเพลงแต่ถ้าสมมติเราใช้วิธีแบบตะเกียะที่ผม มันไม่ได้นะไอ้พวกที่มันมีสัดส่วนกระเดือกเนี่ยผมจะแนะนำให้เล่นคอร์ดทาบนะอย่างตะเกียะผมใช้ E minor เซเว่น ในการเล่นมาเล่นแทนแล้วผมใช้การกดตามคำเลย
ใครสักคน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้เธอลืมเขา
นะอันนี้ก็เป็นวิธีดีไซน์อีกแบบหนึ่งนะครับผมนะซึ่งตรงนี้มันจะต้องแยกฝึกนะครับผมนะถ้าใครเล่นไม่ได้ก็เล่นธรรมดาไปก่อนนะครับโอเคมาต่ออีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ก็เป็นจังหวะธรรมดาเหมือนกันแต่ฟังแล้วเนี่ยงง เพลงคุกเข่านะครับผมของค็อกเทลนะครับ ถ้าเราไปฟังเพลงจริงๆเนี่ยเพลงนี้ก็ดีดแบบธรรมดาได้แต่ว่า พอลองดีดธรรมดาเนี่ย มันมันเร็วผิดปกติ
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป เธอทำให้ฉันผิด
ว่ามันเร็วจังเลยเราลองลดลงเป็นครึ่งห้องดู
เพราะ
อะไรอ้าว ไม่ใช่คราวนี้ยังไงนะครับพอเจอลักษณะเนี่ยผมอยากให้ลองคิดถึงแบบที่สามนะครับ ถ้าเคยเคยเรียนตีคอร์ดคงเคยได้ยินจังหวะ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง ถ้าเพลง feel ประมาณเนี้ยถ้าเกิดคุณลองสองแบบแรกไม่ได้ลองลองแบบนี้ดูเราเล่นให้ช้าลง ผมเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงนี่แหละครับในเพลงนี้
ลงขึ้นอะไร ลงขึ้นขึ้นลงเธอจึงทิ้งฉันไป เธอทำให้ฉันผิดหวังและทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
นะ บางคนบอกโอ้พี่มันก็อยากให้มันเท่กว่าเนี่ยก็คือเราเล่นผสม picking ได้นะครับอย่างเจอทุกๆเพลงเลยหรือว่าเพลงเนี่ยลองดีดคอร์ดแค่ทีแรกแล้วที่เหลือเป็นการ picking picking เนี่ยเราใช้ pick ก็ได้แต่เราเกาสามเส้นล่างสลับไปมาไม่ไม่ fix เลยครับ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป เธอทำให้ฉันผิดหวังและทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน แล้วโดย picking เนี่ยเรา picking ให้คล้ายกับที่เราตีคอร์ดเราตีคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงเวลา picking ก็เป็นดีดตึงแนวตึงแนวตึงตึงแนวตึงแนวเหมือนกับลงลงขึ้นขึ้นลงนะพยายามทำให้มันคล้ายกันเนี่ยแล้ว feeling ของเพลงจะไม่เพี้ยนถ้าเกิดเรา picking แบบไม่มีสัดส่วนเหมือนตีคอร์ดเนี่ยมันจะเป็น เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป เธอทำให้ฉันผิดหวังถามว่าได้ไหมได้แต่ก็เนี่ยมันก็มี feeling ของเพลงอะไรเงี้ยที่เฮ้ยถ้าเราลองปรับจูนตามเนี่ยการเล่นของเรามันจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับคราวนี้มาเพลงนี้ต่อนิดนึงนะครับผมอย่างเพลงเนี่ยมันมีเรื่องของจะมีท่อนแบบส่งไปฮุกที่มันเร้าแล้วก็ท่อนฮุกที่แบบเป็นร็อกมันๆเนี่ยครับผมผมจะแนะนำถ้าเจอเพลงประเภทเนี่ยเวลาไปเล่นในวงให้ลองเล่นจากค่อยๆไล่โทนของเพลงขึ้นไป อ่าผมเล่นถึงท่อนมากเท่าไหร่นะมันจะส่งไปท่อนที่เป็นดอกจันแรกมากเท่าไร ฉันกำลังเข้าลองลองลองจะอย่าไปมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้ง่ายๆดีดลงอย่างเดียว เนี่ยคุณจะรู้สึกถึงการที่มันส่ง มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่เธอดูเธอยังรัก นะอันนี้เป็นดีไซน์นะครับผมดีไซน์ดูท่อนฮุกก็คือเล่นดังกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมท่อนร้องก็เล่นเบากว่าเดิมนิดนึงเพื่อ feeling นะครับคราวนี้มาเพลงที่เป็นสัดส่วนหกแปดนะครับผมสัดส่วนหกแปดคืออะไรนะครับคุณจะนับ สอง สาม สี่แบบเพลงที่ผ่านๆมาไม่ได้เลยเพลงนี้ชื่อว่า ใจกลางความเจ็บปวดนะครับผมเพลงเก่านิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่ท่อนร้องท่อนแรกแล้วจะลองนับจังหวะแบบธรรมดาให้ฟังคุณจะรู้ว่ามันไม่เข้ากัน หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เห็นไหม มันนับอย่างนี้ไม่ได้มันจะต้องนับหกครับผม แล้วการนับหกมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนละแบบกับเพลงทั่วไปที่เราเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่อีกแบบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก D กับ B minor ก็พอนะครับ คอร์ดแรก D สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เริ่มแรกเนี่ยมีวิธีคิดง่ายๆเลย แล้วก็ใช้ได้ด้วยคือให้เราเล่นหกทีไปเลยตามจังหวะ โดยที่เราเน้นตัวที่หนึ่งและตัวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลองมาเล่นกับเพลงนี้ดู เป็นคนสุดท้าย ที่ได้รู้ ความจริง เรื่องที่ฉัน นั้นถูกเธอทิ้ง นะนี่ประมาณนี้ นี่คือจังหวะหกแปดนะครับ ถ้าคุณเจอสัดส่วนที่คุณแบบเล่นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สามไม่ได้ คุณลองสังเกตว่า เฮ้ย มันต้องนับหกหรือเปล่า หรือมันต้องนับสี่ ถ้านับหก ลองเล่นเลย สอง สาม สี่ ห้า หก นี่อย่างนี้ ผมใส่ไอเดียนิดหนึ่ง ถ้าผมเล่นเนี่ย ผมจะคล้ายๆเพลงคุกเข่าที่ผมจะดีดแล้วก็เกานะครับ แต่ว่าตัวเราเนี่ยจะต้องนับจังหวะตลอด ดีด ตึงตาดาดาดีด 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 ตึงตาดาดา นะครับ โอเค ขอสรุปในคลิปนี้สักนิดนึงนะครับผม อันนี้ ตั้งใจฟังนิดนึงนะ เพลงแต่ละเพลงเนี่ยครับผม ในยุคปัจจุบันเนี่ย โอเค มันมีหลากหลายสไตล์ในการเล่น สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณต้องต้องนับก่อนว่ามันเป็นจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองฟังเพลง ถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันอาจจะเป็น หก แปด แต่ หก แปด เนี่ยค่อนข้างน้อย เพลงไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าคุณลองฟังเนี่ย โอเค เพลงเนี่ย เพลงนี้ควรจะดีด ตีคอร์ดธรรมดา เพลงนี้ควรจะดีดครึ่งห้อง นะ หรือเพลงนี้ควรจะดีดแบบไม่ต้องเยอะนะ เพลงนี้ควรจะดีดแบบธรรมดาไปเลยได้เหมือนเพลงฝนตกไหม เพลงนี้อาจจะต้องดีดครึ่งห้องเหมือนเพลงถ้าเธอต้องเลือก หรือเพลงนี้อาจจะต้องแบบมีดีไซน์การเล่นตามจังหวะกลองอย่างเพลงแผลเป็นของอะตอม หรือเพลงนี้ อาจจะต้องดีดน้อยๆ ใช้ pattern ธรรมดาแบบเพลงคุกเข่า หรือเพลงนี้เป็นจังหวะที่คุณไม่เคยได้เล่นอย่างจังหวะหกแปด คุณจะต้องแบ่งสัดส่วนพวกนี้ให้ โอเคก่อนนะครับ สำหรับคนที่ฝึกในช่วงแรกอะไรเงี้ย ก็ถ้างงเพลงไหนเนี่ยลองส่งเพลงมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม ถ้าเกิด อ่า ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาช่วยตอบนะครับผมนะ มันค่อนข้างแบบมีอะไรที่หลากหลายเลยนะครับผม แต่ว่า มันก็เป็นเสน่ห์ของดนตรีแล้วเนาะที่ว่าทำให้เรามีอะไรได้ฝึกไม่รู้จบนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณจะต้องฝึกตีคอร์ดให้แข็งในหลายๆประเภทนะ ไปฝึกเจอเพลงนี้ แล้วก็ลองฝึกตีคอร์ดตามเพลงเลย เปิดเพลงมาแล้วก็เล่นตาม มันใช่ไหม ถ้ามันเข้าลองเล่นดู ถ้าลองเล่นดูแล้วใช่ไม่ใช่ ลองถ่ายวิดีโอตัวเอง ลองไปถามคนอื่น ลองเล่นให้คนอื่นฟังนะครับผมว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนอะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อะไรให้ผมก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ติดตามกันไปนานๆนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ มีไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ก็ผมจะพยายามเพิ่มในส่วนของการไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมีไลฟ์วันไหนเนี่ยจะมาโพสต์เรื่องของวันเวลานะครับผมว่าจะตอนไหนเกี่ยวกับเรื่องหัวข้ออะไร เพราะว่าในแต่ละครั้งเนี่ยอยากให้มันมีหัวข้อในการพูดคุยนะครับผมเพื่อให้มันแบบเออมีประโยชน์สูงที่สุดในแต่ละ ไลฟ์ที่ออกไปนะครับ ส่วนถ้าผมหายตัวไปนะครับ ผมช่วยกันคอมเมนต์ตามนะครับ พี่กลับมาสอนกลับมาสอนกลับมาสอนอย่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ